同学们好 สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับเราซือหญิงเช่นเคยในรายวิชาภาษาจีนนะคะ สัปดาห์นี้ยังอยู่ในส่วนของเรื่องของตัวเลขกันนะคะ แต่ว่าเราจะเอาตัวเลขเหล่านั้นนะคะ มาเขียนเป็นวันที่ ให้เด็กๆนะคะได้ฝึกเขียนวันที่เป็นภาษาจีนกันค่ะ อย่างที่เราซื้อเคยแจ้งไปตั้งแต่ตอนป.4 แล้วว่าขึ้นป.5 มา เด็กๆจะได้เรียนเรื่องตัวเลขอีกหนึ่งครั้ง แล้วเราจะมาฝึกเขียนวันที่เป็นภาษาจีนกันใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันที่ในภาษาจีนเขียนอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาบอกกันก่อนว่าในภาษาจีนเนี่ยมีความแตกต่างจากการเขียนวันที่ของภาษาไทยแบบที่เราคุ้นเคยกันยังไงนะคะ ในภาษาไทยเราจะเริ่มด้วยวันทั้ง 7 ก่อนใช่ไหมคะ นั่นก็คือวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็ตามด้วยวันที่ตัวเลข แล้วก็ตามด้วยเดือน แล้วก็ปีพ.ศ. ยกตัวอย่างเช่น วันจันทร์ที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2564 นี่คือการเขียนวันที่ในแบบของภาษาไทยใช่ไหมคะ ในแบบของภาษาอังกฤษก็เช่นกัน เริ่มต้นด้วยวันทั้ง 7 เหมือนกันเนาะ ตามด้วยตัวเลข ตามด้วยเดือน แล้วก็ตามด้วยปีคริสตศักราชใช่ไหมคะ อันนี้คือความคุ้นเคยแบบที่เราเคยเขียนกัน ก็คือแบบไทยกับแบบภาษาอังกฤษเนาะ แต่ความแตกต่างของภาษาจีน มีความแตกต่างกันหมดเลย นั่นก็คือในภาษาจีนนะคะ เขาจะเริ่มเขียนจากปีพ.ศ. ก่อน แล้วก็ตามด้วยเดือน ตามด้วยวันที่ แล้วก็วันทั้ง 7 เห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างกันมาก มันจะสลับกันเลยนะคะ จากของไทยจะเรียงด้วยสิ่งที่เล็กกว่าถูกไหม วันทั้ง 7 วันที่ เดือน แล้วก็ปีพ.ศ. ส่วนของจีนสลับขั้วกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มจากปีก่อน ตามด้วยเดือน วัน แล้วก็วันทั้ง 7 นะคะ เป็นอย่างไร ไปดูกันเลยจ้า
เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์น่ารู้ในวันนี้กันก่อนเลยนะคะ เราซื้อมีคำศัพท์มาให้เด็กๆทั้งหมด 4 คำด้วยกันค่ะ คำแรกอ่านว่า เหนียน เหนียน แปลว่าปี ข้อที่ 2 เย่ เย่ แปลว่าเดือน ข้อที่ 3 รื่อ รื่อแปลว่าวัน คำว่ารื่อในที่นี้นะคะ แปลว่าวันแต่เราใช้ในภาษาเขียน เด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะ ว่าเราซื้อมีดอกจันให้อีกหนึ่งคำ นั่นคือคำว่า how how ก็แปลว่าวันเช่นกันค่ะ แต่ว่าเราใช้กับภาษาพูด ส่วนข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะซิงชีซิงชีแปลว่าสัปดาห์ หรือว่าวันในสัปดาห์นั่นเองค่ะ หลักการเขียนวันที่ในภาษาจีนนะคะ อย่างที่เราซื้อบอกไปในต้นคลิปวิดีโอนะคะ ว่าการเขียนวันที่ในภาษาจีน สลับขั้วกันกับวันที่ในภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันที่ในภาษาจีนจะเริ่มต้นจากปี ตามด้วยเดือน วันที่ แล้วก็วันในสัปดาห์ค่ะ เรามาดูหลักการเขียนวันที่ภาษาจีนกันนะคะ อย่างที่เราซื้อบอกไปว่าการเขียนวันที่ภาษาจีนเริ่มจากปีก่อนใช่ไหมคะ ปีในภาษาจีนนั่นคือคำว่าเหนียน เราก็ใส่ตัวเลขไปเลย อย่างเช่นปีพศ 2564 เราไม่ต้องใส่หลักของตัวเลขเข้าไปนะคะ ก็ใส่เป็น 2564 แล้วก็ตามคำว่าเหนียนไปเลย นั่นก็จะได้ว่า二五六四年อันนี้คือปีนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นเดือน นั่นก็คือเย่เราก็ใส่เดือนเข้าไป เดือนในภาษาจีนมีหลักการยังไงคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เดือนง่ายๆเลย เรานับตัวเลขได้ตั้งแต่1ถึง12ใช่ไหมคะ เราก็เรียงลำดับเดือนตามตัวเลขเลย เช่นเดือนนี้เดือนกันยายนคือเดือนที่9 9ในภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย 9ในภาษาจีนคือจิ๋วใช่ไหมคะ จิ๋วลำดับที่9เดือนที่9เราก็จะได้ว่าจิ๋วเย่จิ๋วเย่คือเดือนกันยายน คราวนี้เป็นวันที่เรานับเลขกันได้อยู่แล้วเนาะ วันที่ก็ใส่วันที่ไปเลย อย่างเช่น วันที่25สมมุติว่า25นะคะ25เราจะพูดได้ว่า二十五二十五แล้วก็ตามด้วยคำว่า日日ที่แปลว่าวัน ก็จะได้ว่า二十五日二十五日สุดท้ายแล้วในวงเล็บนะคะ นั่นก็คือวันในสัปดาห์ วันในสัปดาห์ เหมือนเดิมเลยแบบที่เราซื้อเคยแจ้งไปเคยสอนไปตั้งแต่ตอนป.2 เนาะสัปดาห์หนึ่งมี7วัน เราเรียงตัวเลขเหมือนกันกับเดือนเลย แต่เราเรียงตัวเลขแค่6นะคะ1ถึง6เท่านั้น อย่างจุดเริ่มต้นวันแรกก็คือวันจันทร์ เราก็จะได้ว่าซิงชีอี วันอังคารก็星期二ไล่ไปจนถึงวันเสาร์ก็คือ星期六เนาะยกเว้นวันอาทิตย์ เราจะเรียกว่า星期天เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันนี้คือวันอาทิตย์ ในวงเล็บก็จะต้องใส่ว่า星期天นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างของเราในวันนี้กันนะคะ ตัวอย่างของเราในวันนี้เราซื้อให้วันจันทร์ที่ 13 กันยายน พศ 2564 เหมือนเดิมเลยค่ะ วันที่ในภาษาจีนสลับกันกับภาษาไทย เราจะเริ่มต้นด้วยปีพศ 2564 และตามด้วยคำว่าปีจะได้เป็น2564年กันยายนก็คือ九月วันที่ 13 คือ13日และในวงเล็บคือวันในสัปดาห์ วันจันทร์ก็คือ星期一เพราะฉะนั้นวันจันทร์ที่ 13 กันยายน พศ 2564 ในภาษาจีนเรียกได้ว่า2564年9月13日星期一นั่นเองค่ะ